สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา มีสุข รหัส หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินของบริษัทชาไทยจำกัดมหาชนนะคะ เราจะเริ่มจาก หนึ่ง การวิเคราะห์สภาพคล่องทางการเงินนะคะ ก็จะมี หนึ่งจุดหนึ่ง อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียน จะเท่ากับสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ หารหนี้สินหมุนเวียน จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดเก้า เท่านะคะ ของบริษัทชาไทย ซึ่งบริษัทชาไทยนะคะ มีอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม จึงทำให้ขาดสภาพคล่องทางการเงิน เพราะบริษัทมีหนี้สินหมุนเวียนมากกว่าสินทรัพย์หมุนเวียน หรือถ้าเกิดมีการไปยุไปกู้ยืมเงินมานะคะ ก็จะต้องมีการจ่ายดอกเบี้ยในอัตราที่สูงมากนะคะ จึงทำให้ไม่มีไม่มีไม่ค่อยมีรายได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าอยากให้กิจการนะคะดำเนินงานไปได้ดีขึ้นนะคะ กิจการจะต้องเร่งขายสินค้าออกไปให้ได้เยอะๆนะคะ หรือหากจำเป็นจะต้องกู้ยืมเงินเนี่ยควรจะกู้แบบระยะยาว เพราะว่าการกู้ยืมระยะยาวเราเราจะไม่ต้องรีบจ่ายเงินออกไปให้หมดนะคะ ไม่ต้องรีบจ่ายเงินกู้นะคะ แถมดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังต่ำด้วยนะคะ ต่อไปเป็น หนึ่งจุดสอง อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วนะคะ เท่ากับสินทรัพย์หมุนเวียนที่เปลี่ยนเป็นเงินได้เร็วหารกับหนี้สินหมุนเวียน จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่า ซึ่งบริษัทมีอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วค่อนข้างต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะคะ เนื่องจากสินค้าคงเหลือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีจำหน่ายค่อนข้างมาก จึงทำให้อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วต่ำ อัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วเท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม กิจการควรควรแก้ไขโดยกระตุ้นการขายสินค้าที่มีอยู่ออกไปให้หมดนะคะ เพื่อที่สินค้าคงเหลือน่ะจะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสด หรือเปลี่ยนเป็นเงินสดเทียบรายการเทียบเท่าเงินสดได้นะคะ ต่อไปนะคะ หนึ่งจุดสาม ระยะเวลาในการขายสินค้านะคะ เท่ากับสินค้าคงเหลือเฉลี่ย หาร เอ้ย ขอขออภัยค่ะ คูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน หารด้วยต้นทุนขายนะคะ ของบริษัทชาไทยนะคะ หารมาได้แล้วเท่ากับ ห้าสิบสาม วัน ซึ่งระยะเวลาเฉลี่ยในการขายสินค้าของกิจการนะคะ เท่ากับ ห้าสิบสาม วัน ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ สามสิบแปด วัน ระยะเวลาเฉลี่ยนะคะ มากแสดงถึงความสามารถในการขายสินค้านั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และใช้เวลาระยะเวลาในการขายสินค้าในแต่ละรอบนะคะ นานถึง ห้าสิบสาม วัน เพราะปกติธุรกิจเครื่องดื่มจะมีระยะเวลาในการขายสินค้าค่อนข้างนานนะคะ และกิจการซึ่งต้องตั้งเครื่องจักรทำให้ยอดขายและกำไรขั้นต้นต่ำ สาเหตุมาจากการที่กิจการมีสินค้าสำเร็จรูปและวัตถุดิบในสต็อกมากเกินไปทำให้สินค้าที่จะขายใช้เวลาเยอะกว่าปกติ ดังนั้นผู้บริหารควรจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่ง การลดราคาหรือการโฆษณานะคะ เพื่อกระตุ้นให้ผู้บริโภคมีความต้องการซื้อมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งจุดสี่ ระยะเวลาเฉลี่ยในการเก็บหนี้นะคะ เท่ากับลูกหนี้การค้าสุทธิเฉลี่ยนะคะ คูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน หารด้วยขายเชื่อสุทธิ ซึ่งจะเท่ากับ ห้าสิบ วันนะคะ ในของบริษัทชาไทย กิจการนะคะมีความสามารถในการเก็บเงินเก็บหนี้ในปีนี้ช้านะคะ ซึ่งระยะเวลาในการเก็บหนี้ปีนี้เนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ วัน สูงกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ หนึ่ง เท่าเลยนะคะทำให้ขาดสภาพคล่องทำให้กิจการได้รับเงินช้านะคะ เป็นผลให้จ่ายชำระหนี้สินหมุนเวียนช้าลงด้วย กิจการ ขายเครื่องดื่มเป็นเงินเชื่อได้น้อยลง และมีลูกหนี้การค้าเป็นลูกหนี้ที่คาดว่าจะเก็บเงินได้หมดนั้น กิจการนะคะเลยไม่ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเอาไว้ เนื่องจากกิจการนะคะ คิดว่าจะเก็บหนี้ในปีนี้ได้หมดเลยนะคะ กิจการนะคะควรขายเครื่องดื่มให้ได้เยอะขึ้น และต้องเรียกเก็บหนี้ทั้งหมดที่ตั้งไว้ให้หมดให้ได้หมดจริงๆนะคะ ต่อไป หนึ่งจุดห้า นะคะ ระยะเวลาเฉลี่ยในการจ่ายชำระหนี้ค่ะ จะเท่ากับเจ้าเจ้าหนี้การค้าเฉลี่ยคูณ สามร้อยหกสิบห้า วันหารซื้อเชื่อสุทธินะคะ เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด วัน ซึ่งกิจการใช้ระยะเวลาในการจ่ายชำระหนี้ ยี่สิบเจ็ด วัน น้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมอยู่ สามสิบสาม วัน แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการจ่ายชำระหนี้ หรือการเจรจาต่อรองกับเจ้าหนี้ที่ทำให้กิจการต้องจ่ายชำระช้าลง เนื่องจากกิจการไม่มีอำนาจต่อรองกับเจ้าหนี้ทำให้กิจการต้องเตรียมเงินสำรองจ่ายทำให้กิจการขาดโอกาสในการนำเงินไปลงทุนเพื่อให้ได้กำไรมา ดังนั้นกิจการควรมีอำนาจในการเจรจาต่อรองชำระหนี้กับเจ้าหนี้ ให้มากขึ้นนะคะ เพื่อให้จัดระยะเวลาในการชำระหนี้ให้ได้นานที่สุด เพื่อที่จะได้นำเงินไปหมุนทำอย่างอื่นก่อนนะคะ และทำให้กิจการมีสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจด้วย ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะคะ จะเริ่มจากอัตราส่วนรอบหมุนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ จะเท่ากับขายสุทธิหารสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเฉลี่ยนะคะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ เท่า อัตราส่วนรอบหมุนเวียนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนมีค่าน้อยกว่ามีค่าน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากบริษัทมีการใช้สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนไม่ตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด อาจจะมากไปหรือว่าน้อยเกินไปนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในหมวดที่ดินอาคารและอุปกรณ์ เพราะเป็นรายการหลักของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ตัวเลขมากที่สุด บริษัทควรมีการจัดแจงการผลิตในส่วนของเครื่องจักรที่ไม่ได้ใช้ควรจำหน่ายออก จะได้ไม่เป็นภาระในอนาคตนะคะ ส่วนที่ดินและอุปกรณ์เนี่ยควรมีการรักษาดูแลอยู่เสมอ จะได้ไม่เกิดความเสียหายเมื่อบริษัทต้องการที่จะขายออกไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอัตราส่วนรอบหมุนเวียนของสินทรัพย์รวมค่ะ เท่ากับขายสุทธิหารด้วยสินทรัพย์รวมเฉลี่ยนะคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหกหก เท่า ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กิจการมีอัตราส่วนรอบหมุนเวียนของสินทรัพย์รวมแค่ ศูนย์จุดหกหก เท่าเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม บ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการดำเนินงานของสินทรัพย์รวมเนี่ยไม่เต็มที่ เนื่องจากในปี สองห้าหกหนึ่ง มีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเป็นจำนวนมาก เป็นการลงทุนเพื่อสร้างรายได้และยอดขายให้กับทางกิจการ โดยสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนที่ลงทุนไปนะคะ ได้แก่อาคารและเครื่องจักร จะช่วยทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น แต่เพิ่มขึ้นไม่มากนัก จึงอยากแนะนำให้หาตลาดที่ยอมรับในการขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ต่อไปอัตราส่วนรอบหมุนเวียนของลูกหนี้นะคะ เท่ากับขายเชื่อสุทธิหารลูกหนี้สุทธิเฉลี่ย จะเท่ากับ เจ็ดจุดสามหก รอบนะคะ ในหนึ่งปีเนี่ยกิจการสามารถเก็บหนี้ได้เพียงแค่ เจ็ดจุดสามหก รอบเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะ เป็นผลที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เนื่องจากจำนวนที่น้อยจะแสดงให้เห็นว่ากิจการมีความสามารถในการเก็บหนี้ได้ช้านะคะ ซึ่งการเกิดหนี้ได้ช้า การเก็บหนี้ได้ช้าเนี่ยอาจทำให้กิจการขาดสภาพ ขาดสภาพคล่องได้นะคะ แต่ถ้ากิจการเก็บหนี้ได้เร็วนะคะ จะทำให้กิจการมีเงินมาหมุนได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปอัตราส่วนรอบหมุนของสินค้านะคะ จะเท่ากับต้นทุนขายหารสินค้าคงเหลือเฉลี่ยนะคะ เท่ากับ หกจุดเก้าสาม รอบนะคะ ในหนึ่งปีเนี่ยกิจการสามารถขายสินค้าได้เพียง หกจุดเก้าสาม รอบเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม เนื่องจากจำนวนรอบที่น้อยนะคะ จะแสดงให้เห็นว่ากิจการสามารถขายสินค้าออกไปได้ช้า และจะทำให้กำไรขั้นต้นลดลงนะคะ เนื่องจากในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยกิจการแสดงยอดต้นทุนขายด้วยราคาทุน จึงทำให้กิจการมีกำไรที่ลดลง และกิจการมีสินค้าคงเหลือมาก ทำให้ถัวเฉลี่ยสินค้าคงเหลือปลายงวดต่ำลงนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ความเสี่ยงทางการเงินค่ะ อัตราส่วนจะเริ่มจากอัตราส่วนหนี้สินรวมนะคะ ต่อสินทรัพย์รวม จะเท่ากับหนี้สินรวมนะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อย หารด้วยสินทรัพย์รวมค่ะ เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งกิจการมีอัตราส่วนหนี้สินรวมต่อสินทรัพย์รวม ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม ในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยกิจการมีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเป็นจำนวนมาก คืออาหารและเครื่องจักร แต่ในสินทรัพย์หมุนเวียนนั้นมีสภาพคล่องต่ำ เพราะกิจการมีสินทรัพย์หมุนเวียนน้อยกว่าหนี้สินหมุนเวียน หนี้สินรวมส่วนมากมาจากการกู้ยืมเงินนะคะ ระยะยาวจากสถาบันทางการเงินที่ยังไม่ครบกำหนดชำระ และเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันการเงินที่ถึงกำหนดชำระปีหน้า ดังนั้นนะคะ กิจการมีโครงสร้างหนี้สินรวมเมื่อเทียบกับสินทรัพย์รวมแล้วต่ำ จึงมีภาระในการชำระหนี้คืนน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับสินทรัพย์รวมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอัตราส่วนหนี้สินรวมนะคะ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้น จะเท่ากับหนี้สินรวมนะคะ หารส่วนของผู้ถือหุ้นเท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง เท่าค่ะ ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กิจการมีอัตราส่วนหนี้สินรวมต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ศูนย์จุดสี่สอง เท่า แต่ก็ยังไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านะคะ แสดงให้เห็นว่ามีกิจการมีส่วนของผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นมากมากกว่าหนี้สินรวมนะคะ ซึ่งในส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่มาจากออกจำหน่ายหุ้น ซึ่งออกจำหน่ายถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านหุ้น ดังนั้นกิจการไม่ควรออกหุ้นเพิ่ม แต่ถ้ากิจการมีกำไรเพิ่มขึ้นก็ควรจะซื้อหุ้นกลับมาค่ะ ต่อไปเป็นอัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ย เท่ากับกำไรก่อนหักดอกเบี้ยจ่ายและภาษี หารดอกเบี้ยจ่ายเท่ากับ ห้าจุดห้าสาม เท่า ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กิจการมีอัตราส่วนความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ย ห้าจุดห้าสาม เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม เพราะในปีนี้นะคะ กิจการทำกำไรได้ต่ำกว่าปีที่แล้ว ซึ่งดอกเบี้ยจ่ายในปีนี้เนี่ยต่ำเพราะว่าเงินกู้ยืมระยะสั้นลดลงจากปีก่อนมากแล้วนะคะ ทำให้ดอกเบี้ยต่ำและทำให้ดอกเบี้ยนะคะ ต่ำและก็ลดลงไปมากเช่นกัน กิจการนะคะ ต้องสร้างกำไรให้มากกว่าการจ่ายดอกเบี้ยเพื่อให้เพื่อให้กิจการนะคะ สร้างกำไรได้มากกว่าการจ่ายดอกเบี้ยออกไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการวิเคราะห์ความสามารถในการทำกำไรของบริษัทชาไทยจำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งจะเริ่มจากอัตราส่วนกำไรขั้นต้นค่ะ มาจากกำไรขั้นต้นคูณ หนึ่งร้อย หารด้วยขายสุทธิ จะเท่ากับ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้นะคะจะยิ่งยิ่งเยอะก็จะยิ่งดีนะคะ แต่ว่าสิ้นปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กิจการมีอัตราส่วนกำไรขั้นต้น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะ เนื่องจากกิจการมีกำไรขั้นต้นต่ำ เป็นผลจากการที่กิจการนะคะ มีต้นทุนขายที่สูง การที่ต้นทุนขายสูง เป็นเพราะว่ากิจการมีการใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ และทำให้ต้นทุนสูง ทำให้ต้นทุนสูงขึ้นนะคะ หรือการที่ยอดขายของกิจการน่ะมาจากงาน ถ้าเลิกก็จะทำให้โดนกดราคานะคะ ทำให้มีการขายสินค้าในราคาที่ถูกลง และกิจการยังต้องมีการส่งเสริมการขายเพื่อที่จะแข่งขันกับคู่แข่งทางด้านราคา จึงทำให้ราคาเฉลี่ยลดลง ต่อไปนะคะ อัตราส่วนกำไร การดำเนินงานนะคะ จะมาจากกำไรจากการดำเนินงานคูณ หนึ่งร้อย หารด้วยขายสุทธิ เท่ากับ แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิ้นปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กิจการสามารถทำกำไรจากการดำเนินงาน แปดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะ เพราะกิจการมีกำไรขั้นต้นต่ำ แต่ว่ากิจการมียอดขายที่เพิ่มขึ้น เป็นเพราะว่ากิจการมีภาระขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ และมีสินค้าที่หลากหลาย เช่น ชาเขียว น้ำผลไม้ กิจการมีค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารที่ลดลง กิจการควรผลิตเครื่องดื่มสุขภาพเพื่อดึงดูดให้ลูกค้าอยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ เช่น เครื่องดื่มผลไม้ที่ไม่มีน้ำตาล เพื่อที่จะกระตุ้นยอดขายให้ได้มากกว่าเดิมค่ะ ต่อไปอัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์ เท่ากับกำไรสุทธิ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วยสินทรัพย์รวมเฉลี่ย จะเท่ากับ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ สิ้นปี สองห้าหกหนึ่ง กิจการสามารถทำกำไรจากการใช้สินทรัพย์ได้แค่ สามจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม เพราะกิจการมีกำไรสุทธิที่ต่ำ จึงแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ต่ำเช่นกัน อาจจะมีการซื้อสินค้าที่มีราคาสูง กิจการมีสินทรัพย์เฉลี่ยที่สูง เพราะปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย กิจการมีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนไปเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็มีสินค้าคงเหลือเยอะด้วย ต่อไปค่ะ เป็นอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น กำไรสุทธิส่วนของจะเท่ากับกำไรสุทธิส่วนของหุ้นสามัญนะคะ คูณ หนึ่งร้อย หารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญเฉลี่ยค่ะ เท่ากับ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ้นปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กิจการมีอัตราส่วนผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นน่ะ ห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรม เพราะกิจการมีกำไรสุทธิต่ำ และมีส่วนของผู้ถือหุ้นจำนวนมาก โดยมีการออกหุ้นสามัญ หนึ่งพันสามร้อย ล้านหุ้น ดังนั้นกิจการไม่ควรออกหุ้นสามัญเพิ่มอีกแล้วนะคะ แต่ถ้ากิจการมีกำไรมากขึ้นเนี่ย ก็ควรซื้อหุ้นสามัญกลับคืนมาค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการวิเคราะห์มูลค่าตลาดของธุรกิจค่ะ จะเริ่มจากอัตราส่วนกำไรต่อหุ้นนะคะ เท่ากับกำไรสุทธิส่วนของหุ้นสามัญนะคะ หารด้วยจำนวนหุ้นสามัญที่จำหน่ายและอยู่ในมือบุคคลภายนอกนะคะ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ บาทต่อหุ้นนะคะ กำไรต่อหุ้นนะคะ เป็นตัวชี้วัดความน่าเชื่อถือของบริษัทนะคะ ก็คือจะเป็นตัวช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่ผู้ถือหุ้น แต่อัตรากำไรต่อหุ้นน่ะมีค่อนข้างน้อยกว่าค่าอุตสาหกรรม และบริษัทก็ยังไม่มีการประกาศจ่ายเงินปันผลเลย เนื่องจากปีที่ผ่านมานะคะ บริษัทขายสินค้าได้น้อย และมีผู้ถือหุ้นเยอะนะคะ ต่อไปอัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรต่อหุ้นนะคะ เท่ากับราคาตลาดของหุ้นสามัญต่อหุ้นหารด้วยกำไรต่อหุ้น เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด เท่าค่ะ กำไรต่อหุ้นนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ บาท แต่ราคาต่อหุ้นอยู่ที่ สิบ บาทต่อหุ้นนะคะ เมื่อเทียบสัดส่วนแล้วเห็นราคาตลาดสูงกว่ากำไรที่จะได้รับหลายเท่า ถ้าคนที่จะลงทุนในบริษัทนะคะ จะอยู่ในจุดที่ไม่อยากร่วมลงไม่อยากร่วมลงทุนนะคะ เนื่องจากราคาสูงแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยต่ำนะคะ ต่อไปอัตราส่วนราคาตลาดต่อราคาตามบัญชีต่อหุ้นค่ะ เท่ากับราคาตลาดของหุ้นสามัญต่อหุ้นเนี่ยหารราคาตามบัญชีต่อหุ้น เท่ากับ สองจุดหนึ่งห้า เท่า ซึ่งราคาตามบัญชีต่อหุ้นนะคะ จะเท่ากับส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนของผู้ถือหุ้นสามัญนะคะ หารกับจำนวนหุ้นที่อยู่ในมือบุคคลภายนอกนะคะ ราคาต่อหุ้นน่ะมีราคาดีกว่าราคาตลาด นักลงทุนจะมองว่าไม่มีกองทุนเพราะเสี่ยงต่อการขาดทุน อีกทั้งกิจการไม่มีการจ่ายเงินปันผลเลยนะคะ ต่อไปอัตราส่วนเงินปันผลจ่ายต่อราคาตลาดของหุ้นนะคะ เท่ากับเงินปันผลต่อหุ้นคูณหนึ่งร้อยหารราคาตลาดของหุ้นสามัญเท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปี สองห้าหกหนึ่ง บริษัทไม่มีการ เพราะว่าในปี สองห้าหกหนึ่ง เนี่ย บริษัทไม่มีการประกาศจ่ายเงินปันผลเลย ซึ่งจะเป็นผลเสียต่อผู้ถือหุ้นนะคะ เนื่องจากผู้ถือหุ้นหาเงินมาลงทุนแต่กลับไม่ได้รับผลตอบแทน ผู้ถือหุ้นจะเสียความมั่นใจในการถือหุ้นนะคะ ถ้าผู้ถือหุ้นถอนการลงทุน บริษัทจะเสียกำไรในส่วนตรงส่วนต่างๆที่ลงทุนไปมากเช่นกันนะคะสำหรับการวิเคราะห์อัตราสภาพคล่องทางต่อไปนะคะ จะเป็นข้อจำกัดและข้อพิจารณานะคะ ในการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ ก็คือการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ คือการนำเลขสองตัวเนี่ยมาหารกัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยเลขสองตัวเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลย มันทำให้คนที่จะนำมาวิเคราะห์เนี่ยสามารถตกแต่งเลขเลขเองได้นะคะ แล้วก็จะทำให้บางทีเนี่ยคำตอบผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราตั้งไว้นะคะ บางครั้งเนี่ยการที่หาออกมาเป็นรอบไม่ได้แปลว่าจะเป็นตามจำนวนรอบนั้นจริงๆนะคะ หรือว่าการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินนะคะ จะต้องมีค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมมาเพื่อเปรียบเทียบกันด้วยนะคะ ถ้าไม่มีค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะไม่สามารถวิเคราะห์ได้ออกมาดีเท่าไหร่นัก แล้วก็จะต้องรู้ด้วยว่าหากเราหาค่าออกมาแล้วเนี่ย มันจะสูงกว่าค่าอุตสาหกรรมดี หรือว่าต่ำกว่าค่าอุตสาหกรรมดีนะคะ แล้วก็นะคะผู้วิเคราะห์นะคะควรจะเข้าใจหลักสูตรตัวตั้งและตัวหารเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าจะสามารถทำให้หาวิธีการปรับปรุงอัตราส่วนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับอัตราส่วนที่มีค่ายิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ จะได้แก่ระยะเวลาในการขายสินค้า และระยะเวลาในการรับชำระเงินจากลูกหนี้นะคะ ถ้าค่าที่คำนวณได้ต่ำนะคะ แสดงให้เห็นว่ากิจการมีความสามารถในการขายสินค้าได้เร็วขึ้นนะคะ และทุกครั้งที่ขายจะเกิดกำไรเสมอนะคะ การเก็บเงินจากลูกหนี้ได้เร็วนะคะ จะทำให้มีเงินไว้ใช้ในกิจการเนี่ยมากขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็จะทำให้กิจการมีสภาพคล่องด้วย โดยไม่จำเป็นจะต้องไปเสียไปเสียตังค์เอ้ยไปเสียดอกเบี้ยกู้เงินมานะคะ ให้เห็นแล้วก็อัตราส่วนนะคะที่มีค่ายิ่งมากยิ่งดีนะคะ จะได้แก่อัตราส่วนประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการลงทุนที่เหมาะสม จึงทำให้รายได้ของบริษัทนะคะสูง หรืออัตราส่วนความสามารถในการทำกำไรนะคะ ยิ่งสูงยิ่งดีเช่นกัน เพราะแสดงว่าบริษัทหารายได้มาพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น จึงทำให้มีกำไรสูงขึ้น และสุดท้ายนี้นะคะ ผู้วิเคราะห์งบการเงินนะคะ ควรมีวัตถุประสงค์ที่เหมือนกันนะคะ ถ้าผู้ที่วิเคราะห์งบทางการเงินเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะคะ จะมีการแปลความหมายที่ต่างกัน แล้วก็หรือว่าจะมีการแปลความหมายขัดแย้งกันนะคะ เช่น ในการคำนวณอัตราส่วนทุนหมุนเวียนเนี่ยอย่างถึงแก่นเป็นการนำสินทรัพย์หมุนเวียนที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วนะคะ มาหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน สมมุติได้คำตอบเท่ากับ หนึ่ง เท่านะคะ ผู้บริหารอาจแปลความหมายว่ากิจการมีสินทรัพย์หมุนเวียนที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วจำนวนมากเกินไป ส่วนเจ้าหนี้ระยะสั้นนะคะ อาจแปลความหมายว่ากิจการมีสินทรัพย์หมุนเวียนที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วจำนวนน้อยเกินไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ